แต่ว่าทั้งสี่ตัว อาละวาดพร้อมกัน ที่เราต้องคุ้มครองคือเวก้าพัง7 คน บวกกับ กี่คนนะ นั่นมัน
เห็นไหมนั่นยังไม่รีบปลดกุญแจอีกละ
โอ้โห
ไอ้คนเข้าใจยากไอ้
หมวกกันน็อค ขอลูกกุญแจไขหน่อย
ฉันยกให้พวกเธอตัดสินใจได้เลยนะ หมวกฟางลูฟี่